เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีนายกรัฐมนตรีประชุมศอฉ.กำชับต้องดำเนินการอย่างเข้มงวดลดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จับตาตั้งโฆษกชี้แจงข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทชยพลตรวจเยี่ยมด่านคัดกรองโควิดถนนแจ้งวัฒนะขอความร่วมมือประชาชนไม่เดินทางไปต่างจังหวัด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสามัคคีไทยเสนอห้าข้อให้รัฐบาลบูรณาการสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีกทม.เร่งลงพื้นที่ชี้แจงแนวทางการเผาศพผู้ป่วยโรคติดเชื้อร้ายแรงแก่วัดทั่วกรุงเทพมหานคร ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีกองปราบปรามรวบอดีตโชเฟอร์แท็กซี่ติดพนันบ่อนพม่าผันตัวขายยานรกเจ้าตัวรับสารภาพ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup